วันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี ถือเป็นวันกองทัพไทยและวันกองทัพบกนะครับ นับเป็นวันที่มีความสำคัญและมีความหมายยิ่งของคนไทยทั้งชาติ ที่ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และบรรพชนทหารกล้า ที่ได้สร้างวีรกรรมอันกล้าหาญสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทย ให้เป็นมรดกของชนรุ่นหลังมาจนถึงทุกวันนี้ อันเป็นแบบอย่างที่เหล่าทหารทั้งหลาย ได้ยึดถือและตระหนักถึงภาระหน้าที่ที่มีต่อสถาบันชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และการดำรงไว้ซึ่งความผาสุกของประชาชนครับ สำหรับทหารใหม่ทุกนายนับเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับที่จะได้กระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลอันศักดิ์สิทธิ์ แสดงถึงการเป็นทหารอย่างสมบูรณ์ และพร้อมที่จะได้ทำหน้าที่ ทหารของชาติที่จะต้องเสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ตลอดจนอุทิศกำลังกายกำลังใจปกป้องประเทศชาติ ค้ำจุนราชบัลลังก์และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จักยอมตาย เพื่ออิสรภาพ และความสงบแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จักอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จักเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า
กองพันสวนสนามที่เจ็ดนะคะ จัดจากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบ กรมทหารม้าที่ ห้า รักษาพระองค์ มีพันโทภูวดลพลเสน เป็นผู้บังคับกองพันค่ะ เกียรติประวัติที่สำคัญนะคะ ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จัดกำลังกองร้อยรถถังขึ้นปฏิบัติการป้องกันชายแดนที่จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ยุทโธปกรณ์หลักนะคะ นั่นก็คือรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง ค่ะ